วันนี้เกมการเล่นค่อนข้างดีค่ะ ตี smooth ขึ้นแล้วก็ จังหวะดี ช็อตค่อนข้างดีค่ะ สี่ under ค่อนข้างพอใจค่ะ เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้หวังว่าจะตีแบบ under เยอะขนาดนี้ เพราะว่าเหมือนช่วงแรกๆที่ผ่านมามันไม่ค่อยเกมมันยังไม่ค่อยเสถียรมาก แล้ววันนี้พัตต์ได้ประทับใจก็คือพัตต์ค่ะ ลากยาวลงหลายหลุม แล้วก็ ไป on ที่มีโอกาสทำเบอร์ดี้ได้ก็ทำได้อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็โอเคค่ะ เรื่อยๆ ไม่ไม่หมี top บ้าง แล้วก็อยู่กลางๆบ้างค่ะ คิดถึงแชมป์ไหม มีความหวังเล็กๆ แต่ว่าก็อยากจะทำให้ดี เพราะว่า อย่างที่บอกเกมที่ผ่านมามันยังไม่ค่อยเสถียรมาก แค่เรารู้สึกว่าเราเกมดีขึ้น มั่นใจกับช็อตเรามากขึ้น ก็อาจจะเป็นความหวังที่ดีก็ได้ค่ะ รู้สึกตื่นเต้นนะคะ ว่าแบบเออแมตช์เราแบบพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งเห็นการเติบโตของไทยแอลค่ะ ก็เลยรู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการ เดินไปกับไทยแอลค่ะ อ๋อจริงๆเล่นอยู่ที่ ไต้หวันกับจีนด้วยค่ะ แล้วก็ไทยแอลค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หนูแล้วก็ เพื่อนๆน้องๆพี่ๆที่มาแข่งกันอาทิตย์นี้ด้วยนะคะ อากาศร้อนมาก แต่ทุกคนก็ทำกันเต็มที่ค่ะ สู้ๆ